วัสดีค่ะ Poraya นะคะพี่ปอค่ะวันนี้พี่ปอมาทำสูตรเคล็ดลับความงามนะคะ นั่นก็คือจะผสม frankincense Melaleuca หรือ tea tree แล้วก็ลาเวนเดอร์ค่ะ ก็ผสมกันนะคะ แล้วเราจะได้สูตรเคล็ดลับความงาม เพราะว่า frankincense ก็ช่วยฟื้นฟูผิวนะคะ tea tree ก็จะช่วยในเรื่องของการฆ่าเชื้อลดการอักเสบบนผิว แล้วก็ลาเวนเดอร์ก็ช่วยทำให้ผิวกระจ่างใส เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะพี่ปอมี argan oil นะคะ แล้วก็มีขวดนะคะ ที่พี่ปอทำขีดไว้แล้วเห็นไหมคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอา argan oil ใส่นะคะ อีกนิดนึงนะคะ ต้องเป็นขวดสีชาเป็นขวดแก้วนะคะ เพราะว่ามันจะรักษาคุณสมบัติของ argan oil ได้ของน้ำมันหอมระเหยทุกตัวได้ดีกว่านะคะ ถึงขีดสีชมพูแล้วนะคะ อีกนิดนึง อีกนิดนึงนะคะ อันนี้ก็ถึงขีดสีชมพูแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็หยดลาเวนเดอร์ก่อนนะคะ ลาเวนเดอร์8หยดนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 8หยดนะคะ อันนี้จะเป็นลาเวนเดอร์ก็จะช่วยให้ผิวชุ่มชื้นนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น tea tree หรือ Melaleuca นะคะ Melaleuca ก็จะช่วยเรื่องฆ่าเชื้อต่างๆที่อยู่บนผิว 4 5 6 7 8 แล้วนะคะ นับไม่ทัน ส่วน frankincense จะฟื้นฟูสภาพผิวนะคะ แล้วก็ยังช่วยที่จะ อุ้ย เปิดไม่ออก เรียบร้อย frankincense นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่จุกที่เป็นลูกกลิ้งนะคะ อันนี้นะคะ ก็กดลงไป แล้วก็ปิดฝา เสร็จเรียบร้อยค่ะ อันนี้ที่พอผสมเสร็จแล้วพี่พอก็เช็คนะคะ แล้วเวลาเราใช้นะคะ เราก็คือ เนี่ยค่ะ กลิ้งลงไปบนใบหน้าของเรา กลิ้งให้ทั่วๆจนรู้สึกว่าทั้งหน้าเนี่ยครอบคลุมหมดแล้วนะคะ แล้วเราก็ใช้มือนวดนะคะ ใช้มือนวดค่ะ นะคะ แล้วก็นอนได้เลยนะคะ ไม่ต้องใช้ครีมอย่างอื่นลองดูนะคะ หน้ามันจะนุ่มจริงๆนะคะ ก็ถ้าสนใจขวดนี้พี่ปอขาย 200 บาทนะคะ เป็นขวดทดลองใช้ที่ไม่ต้องไปผสมเองนะคะ ลองดูว่าน้ำมันหอมระเหยแต่ละอย่างที่มีคุณสมบัติที่เล่ามาต้องเยอะต้องแยะแล้วเนี่ย พอผสมกันแล้วลองใช้ดูแล้วจะรู้สึกว่าผิวเนี่ยดีขึ้น ประกอบกับอาร์กันออยเนี่ยเป็นน้ำมันที่ดีสำหรับผิวด้วยนะคะ ถ้าสนใจติดต่อได้นะคะ ปรยา K P O R A Y A K แอดไลน์มาคุยกันได้ค่ะ ขอบคุณนะคะวันนี้ สวัสดีค่ะ